วิธีการรับชมช่องเจริญเคเบิลทีวี อุปกรณ์สำหรับการติดตั้งประกอบไปด้วย หนึ่ง สายสัญญาณเจริญเคเบิลทีวี หัวต่อแจ็คตัวผู้ สอง สายสัญญาณทีวีแบบแจ็คตัวผู้และแจ็คตัวเมีย สาม กล่องรับสัญญาณ HUMAX สี่ เครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ที่รองรับสัญญาณวิดีโออินพุต ขั้นตอนการติดตั้งกล่องรับสัญญาณด้วยตัวเอง หนึ่ง ต่อสายสัญญาณเจริญเคเบิลทีวีเข้าที่ช่อง Cable In สอง ต่อสายสัญญาณทีวีแจ็คตัวเมียเข้ากับช่อง Loop Out และฝั่งแจ็คตัวผู้เข้ากับเครื่องโทรทัศน์ สาม ต่อสายสัญญาณวิดีโอระหว่างกล่องรับสัญญาณกับเครื่องรับโทรทัศน์ สี่ ต่ออะแดปเตอร์ไฟฟ้าเข้ากับเครื่องรับสัญญาณ ถ้าเครื่องรับสัญญาณทำงานได้ตามปกติ จะมีสัญญาณไฟปรากฏขึ้นที่หน้าเครื่องรับสัญญาณ เมื่อติดตั้งอุปกรณ์ตามวิธีข้างต้น ท่านสมาชิกจะสามารถรับชมเจริญเคเบิลทีวีได้ ทั้งในระบบอนาล็อกและดิจิตอลทีวี ดังนี้ หนึ่ง เปิดเครื่องรับโทรทัศน์ ท่านสมาชิกจะสามารถรับชมช่องรายการในระบบอนาล็อก หกสิบสี่ ช่องรายการ สอง หากต้องการรับชมช่องในระบบทีวีดิจิตอล ให้เปลี่ยนสัญญาณขาเข้าเป็นวิดีโอ สาม เมื่อเข้าสู่ระบบดิจิตอลทีวี ท่านสมาชิกเลือกรับชมช่องรายการและปรับระดับเสียงด้วยรีโมทของกล่องรับสัญญาณ สี่ หากต้องการกลับมารับชมช่องในระบบอนาล็อก ให้เปลี่ยนสัญญาณขาเข้าเป็นทีวี ด้วยการกดปุ่ม Input ที่รีโมทเครื่องรับโทรทัศน์ วิธีการรับชมช่องดิจิตอลทีวีของเจริญเคเบิลทีวีสำหรับท่านสมาชิกปัจจุบันสำหรับกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีของเจริญเคเบิลทีวีรุ่น HUMAX เมื่อทางเจริญเคเบิลทีวีมีการปรับปรุงระบบทีวีดิจิตอลท่านสมาชิกที่ใช้กล่องรุ่น HUMAX จะไม่สามารถรับชมได้ ท่านสมาชิกจะต้องทำการปรับปรุงช่องรายการดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ทำการตั้งค่ามาตรฐานของเครื่องรับสัญญาณ โดยกดที่ปุ่มเมนู เลื่อนลูกศรไปที่ Installation แล้วกดปุ่มโอเค จะมีช่องให้ใส่รหัส รหัสที่ต้องใส่คือ ศูนย์ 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 เมื่อใส่รหัสเสร็จ ให้เลื่อนลูกศรลงมาที่หัวข้อที่สาม Default Setting แล้วกดปุ่มโอเค ให้เลือก Yes เพื่อยืนยันการตั้งค่ามาตรฐาน หลังจากกดปุ่ม Yes แล้ว จากนั้นให้ใส่รหัส คือ ศูนย์ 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 เครื่องจะเริ่มทำงานใหม่อีกครั้ง ขั้นตอนที่สอง หลังจากตั้งค่ามาตรฐานของเครื่อง เครื่องจะเริ่มทำงานอีกครั้ง โดยท่านสมาชิกจะต้องทำการติดตั้งค่าต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกภาษา English แล้วกดปุ่มโอเค สอง หน้าต่าง Channel Search เลือกไปที่หัวข้อ Frequency แล้วกดปุ่มโอเค ให้เลือกหัวข้อย่อยคือ User Define แล้วกดปุ่มโอเค ใส่ค่าโดยกดปุ่มตัวเลขที่รีโมทคือ แปด ห้า ศูนย์ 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 แล้วกดปุ่มโอเค สาม เลือกมาที่หัวข้อ Symbol Rate แล้วกดปุ่มโอเค เลือกหัวข้อย่อย User Define แล้วกดปุ่มโอเค ให้ใส่ค่าโดยกดปุ่มตัวเลขที่รีโมทคือ หก เก้า ห้า สอง เมื่อใส่ค่าถูกต้องจะปรากฏแถบสัญญาณ Strength และ Quality แล้วให้เลื่อนลงมาที่ปุ่ม Next ของหน้าจอ และกดปุ่มโอเค เครื่องจะเริ่มทำการค้นหาช่องรายการ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการค้นหา จะมีปุ่ม Save ปรากฏขึ้นในหน้าจอ ให้เลือก Save แล้วกดปุ่มโอเค จากนั้นให้กดปุ่ม Finish เพื่อจบขั้นตอนการตั้งค่าเครื่องจับสัญญาณ HUMAX ท่านสมาชิกสามารถรับชมช่องดิจิตอลทีวีของเจริญเคเบิลทีวีที่หมายเลข ห้า ศูนย์ หนึ่ง เป็นต้นไป